นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สองร้อยเจ็ด นักฆ่าเจ้าน้ำตา Witch จนกระทั่งที่ฮวางซางและพรรคพวกเริ่มเดินทางเข้าไปในเมืองเหลียนตรงไปยังทิศทางของเขตเย่ถาง พวกเขาเพิ่งจะรับรู้ได้ถึงความน่ากลัวของแผ่นดินไหวที่น่ากลัวในครั้งนี้มากยิ่งขึ้น ภายใต้ความโหดร้ายรุนแรงของแผ่นดินไหวที่น่ากลัวในครั้งนี้ ภายในเมืองเหลียน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างก็ดี หรือต้นไม้ใหญ่ที่สูงเทียมฟ้าก็ดี ต่างก็ถูกแผ่นดินไหวทำลายแทบหมดสิ้น เหลือเพียงแค่ซากปรักหักพังบางส่วน และในเวลาเดียวกัน พื้นดินทั่วทุกหนทุกแห่งก็ต่างล้วนเกิดรอยแยกและหลุมขนาดใหญ่ทั้งนั้น รอยแยกและหลุมขนาดใหญ่เหล่านี้แทบจะลึกจนมองไม่เห็นที่สิ้นสุด หากตกลงไปก็ไม่น่าจะรอดชีวิตอย่างแน่นอน แต่ภัยอันตรายที่สุดก็คือ หลุมโคลนและแอ่งน้ำที่ปรากฏขึ้นมาบนพื้นดินเหล่านั้นต่างหาก เพราะไม่มีใครรู้ว่าด้านล่างของแอ่งน้ำและหลุมโคลนน้อยใหญ่เหล่านั้นคืออะไรกันแน่ บางก็ตื้นเขิน แต่มีบางแห่ง กลับมีลักษณะของน้ำและโคลนที่ทะลักขึ้นมาจากรอยแยกและหลุมขนาดใหญ่เหล่านั้น ในกรณีที่เหยียบลงไปก็คงจะจมหายลงไปอย่างแน่นอน หากช่วยไว้ไม่ทันก็คงจะต้องตายสถานเดียว และนี่คือบทเรียนทุกสิ่งทุกอย่างที่ล้วนแล้วต้องแลกมาด้วยชีวิตของพวกเขาทั้งนั้น ถึงแม้ว่าจะโชคดีที่หลุมขนาดใหญ่และรอยแยกที่ปรากฏขึ้นทุกหนทุกแห่งมาตลอดเส้นทางจะมีอันตรายมากก็ตาม แต่แผ่นดินไหวในครั้งนี้ ก็ไม่ถือว่าจะไร้ประโยชน์ไปซะทุกอย่าง หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาแล้ว ซอมบี้ที่เดินลอยชายไปมาในเมืองเหลียนก็ต่างถูกฝังอยู่ใต้พื้นดินและซากปรักหักพังเป็นจำนวนมาก และก็ยังมีจำนวนไม่น้อยถูกสิ่งของกดทับไว้ไม่สามารถสลัดให้หลุดพ้นได้ตลอดเส้นทาง ฮวางซางและพรรคพวกก็ไม่พบเจอกับอันตรายที่มากไปกว่านี้อีกแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าภัยอันตรายนั้นไม่ได้สร้างความยุ่งยากให้พวกเขาเท่าไหร่นัก เส้นทางในป่าต่างหากที่สร้างความยุ่งยากให้แก่พวกเขา หลังจากที่ผ่านประสบการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้มาแล้ว ป่าไม้แห่งนี้ก็เต็มไปด้วยบาดแผลเต็มไปด้วยซากปรักหักพังและหลุมรอยแยกขนาดใหญ่ นี่เป็นผลกระทบต่อความเร็วในการเดินทางของฮวางซางและพรรคพวกอย่างมาก ดังนั้น ถึงจะมีซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กที่มีพลังมหาศาลไม่มีที่สิ้นสุดคอยเปิดทางอยู่ด้านหน้าก็ตาม แต่ฮวางซางและพรรคพวกกลับยังไม่สามารถรีบไปให้ถึงจุดหมายก่อนค่ำได้ทัน ทำได้เพียงแค่เลือกห้างสรรพสินค้าที่พังทลายลงแล้ว แต่ก็ยังมีที่กั้นอยู่แห่งหนึ่งไว้ค้างคืนอยู่ที่นี่ หลังจากที่ผู้รอดชีวิตบางส่วนและซอมบี้ทารกรวมตัวตั้งรับขึ้นมาเพื่อเตรียมการรักษาการ ส่วนผู้รอดชีวิตคนอื่นๆก็เริ่มออกไปหาวัตถุดิบและอาหารที่จำเป็นภายในร้านค้า ภายใต้การนำพาของผู้มีพลังเหนือมนุษย์สองสามคน พวกเขาเอาแต่รีบร้อนหนีตายจากแผ่นดินไหวครั้งนั้น ทุกคนจึงนำแค่อาวุธและกระสุนที่ไม่มากมายเท่าไหร่ติดตัวมาเท่านั้น ดังนั้น ถึงแม้ว่าวันนี้พวกเขาจะหาวัตถุดิบมาได้บางส่วนก็ตาม แต่ก็ยังคงไม่มากพอ จำเป็นจะต้องทำการค้นหาต่อไปด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิด เฮ้อ ควางซางที่นั่งอยู่ด้านหน้ากองไฟก็ได้ถ่มน้ำลายออกมา จากนั้นก็ถอนหายใจออกมายาวๆ เขา ตัวลั่วและพรรคพวก ไม่ได้ออกไปหาวัตถุดิบกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆแต่อย่างใด เพราะในฐานะที่พวกเขามีพลังที่แข็งแกร่งที่สุด จำเป็นจะต้องประจำตำแหน่งส่วนกลางไว้เพื่อเตรียมรับกับอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นอกเหนือจากนี้ ควางซางก็จำเป็นเร่งเวลาในการรวบรวมยันโลกันไปพร้อมๆกันอีกทาง ถึงยังไง นี่ก็เป็นหนึ่งในต้นทุนที่ใช้ป้องกันตัวเองสำหรับพวกเขา แต่ไม่รู้ว่าทำไม ในใจของฮวางซางกลับเกิดความรู้สึกไม่สบายใจบางอย่างขึ้นมา ราวกับว่ามีภัยอันตรายบางอย่างกำลังซ่อนตัวอยู่รอบทิศทาง ตัวลั่ว นายเองก็รู้สึกใช่ไหม ความรู้สึกไม่สบายใจที่แฝงเร้นอยู่ทำให้ฮวางซางขมวดคิ้วเล็กน้อย จากนั้นก็หันหน้าไปถามตัวลั่วที่ขมวดคิ้วเช่นเดียวกัน อืม เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่อันตรายอยู่รอบๆด้านยังไงอย่างนั้น ความรู้สึกนี้ เหมือนกันกับความรู้สึกที่ฉันต้องระมัดระวังตัว เมื่อเดินเข้าไปในเขตทุ่นระเบิดของซีเรียยังไงอย่างนั้น ข้างกายล้วนแล้วแต่มีอันตราย ถึงแม้ว่าการใช้คาถาทองคำเก้าชีวิต ภายนอกจะไม่ได้ยอดเยี่ยมมากมายเท่าไหร่นักก็ตาม แต่กลับทำให้ตัวลั่วมีประสาทสัมผัสที่ไวต่อความรู้สึกไม่ด้อยไปกว่าฮวางซางแต่อย่างใด ในเวลานี้ เขาก็สัมผัสได้ถึงภัยอันตรายบางอย่างได้อย่างชัดเจน สีหน้าได้แปรเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน <laughs> ดูเหมือนว่าพวกเราได้ไปชนเข้ากับรังของอะไรบางอย่าง แต่ทำไมตอนค่ำถึงไม่ได้สังเกตเห็นภัยอันตรายเช่นนี้กันล่ะ ฉันก็ไม่รู้ ดูเหมือนว่าภัยอันตรายอย่างนี้จะปรากฏขึ้นมาอย่างฉับพลัน หวังว่าจะไม่ใช่สัตว์ประหลาดอะไรหรอกนะ คนธรรมดาไม่สามารถรับมือได้แน่ๆ ขวางสางสายหน้า ก่อนจะสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วหยิบวิทยุสื่อสารของทหารขึ้นมา ก่อนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดว่า ทุกคนโปรดฟัง ในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้มีอันตราย กองกำลังที่กำลังหาวัตถุดิบรีบถอยออกมา จำไว้ ต้องระวังให้มาก เจออันตรายอะไรรีบขอความช่วยเหลือทันที ครับผม รับทราบ เมื่อพายุฝนหยุดลง ถึงแม้ว่าพลุจะแห้งแล้วก็ตาม แต่การใช้วิทยุสื่อสารทางการทหารย่อมมีประสิทธิภาพมากยิ่งกว่าในระยะทางสั้นๆแบบนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง กองกำลังแต่ละกองก็ต่างทยอยตอบรับกลับมาทางวิทยุสื่อสาร หลังจากนั้น กองกำลังเหล่านี้ก็เริ่มถอยกลับมายังทิศทางที่ฮวางซางและพรรคพวกอยู่โดยเร็วทันที เพียงแต่ว่า ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แห่งนี้มีพื้นที่ใหญ่มาก ถึงแม้ว่าจะมีบางพื้นที่เกิดหลุมใหญ่ไม่น้อยก็ตาม แต่พื้นที่ที่จำเป็นจะต้องตรวจสอบกลับมีไม่น้อยเลยทีเดียว อีกทั้งคนเหล่านี้ก็ได้เคลื่อนไหวออกไปชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้ว ดังนั้นการที่พวกเขาจะล่าถอยกลับมาก็จำเป็นต้องใช้เวลาเช่นเดียวกัน แต่ทว่าในตอนนั้นเอง เสียงร้องไห้คร่ำครวญที่ไม่มีที่มาที่ไปก็ดังออกมาจากวิทยุสื่อสารของฮวางซางอย่างฉับพลัน เมื่อได้ยินเสียงร้องไห้ที่แปลกประหลาดนี้ฮวางซางก็ขมวดคิ้วขึ้นมาทันใด พร้อมกับฉายแววเคร่งเครียดออกมาทางแววตา
รายงานหัวหน้าฮวาง ดูเหมือนพวกเราจะเจอเข้ากับผู้รอดชีวิต
หลังจากนั้น เสียงของชายวัยรุ่นบางคนก็ดังออกมาจากเครื่องวิทยุสื่อสารนั่น
ดูเหมือนจะเป็นเด็กผู้หญิง ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บด้วย กำลังร้องไห้อยู่ ฉันจะไปดูสักหน่อย
หวังเฟิงอย่าทำอะไรหุนหันวู่วาม เมื่อได้ยินถึงตรงนี้ฮวางซางรีบออกคำสั่งไปทันทีว่า มันอันตราย
หัวหน้าฮวาง มีอะไรที่อันตรายล่ะ หรือว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะเป็นซอมบี้ล่ะ ฉันไม่เคยได้ยินซอมบี้ร้องไห้มาก่อนเลยนะ
แต่ทว่าเมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง คนที่พูดอยู่ในวิทยุสื่อสารกลับหัวเราะออกมา เห็นได้ชัดว่าไม่ได้สนใจแต่อย่างใด ผู้ชายที่ถูกเรียกว่าหวางเฟิงคนนี้เป็นหนึ่งในผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งเจ็ดคนที่ฟื้นตื่นขึ้นมาเป็นกลุ่มที่สองภายในเรือนจำ พลังเหนือมนุษย์ก็คือการกลายร่างเป็นมนุษย์แมว ว่องไว รวดเร็ว อีกทั้งยังมีกรงเล็บที่แหลมคม ศักยภาพไม่เลวเลยทีเดียว แต่เนื่องจากเป็นเช่นนี้ เจ้าหนุ่มคนนี้จึงมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองมากทีเดียว เชื่อว่าสามารถรับมือกับภัยอันตรายบางอย่างได้ ยิ่งไปกว่านั้น ตรงหน้าของเขาในเวลานี้ ก็เป็นเพียงแค่เด็กผู้หญิงที่ผอมแห้งคนหนึ่งเท่านั้น ถึงจะเป็นซอมบี้ เขาก็จะจับด้วยกรงเล็บและฉีกร่างซะ
เด็กผู้หญิง ร้องไห้เหรอ
แต่ในตอนนั้นเอง เสียงของไปหลี่หมิงอยู่ก็ดังออกมาจากช่องความถี่สาธารณะอย่างฉับพลัน
บัดซบ อย่าเข้าไป นั่นมัน Witch อะไรนะ
เมื่อได้ยินเสียงร้องของไปหลี่หมิงอยู่ หวางเฟิงก็อึ้งงันไปอย่างเห็นได้ชัด
ภาษาอังกฤษฉันไม่ดี นายพูดอ้า
แต่ทว่ายังไม่ทันที่คำพูดของหวางเฟิงจะสิ้นสุดแต่อย่างใด เสียงร้องที่ทั้งโกรธเคืองและทั้งแหลมเล็กก็ดังขึ้นมาอย่างฉับพลัน วินาทีต่อจากนั้น เสียงร้องของหวางเฟิงก็กลายเป็นเสียงร้องโหยหวนอย่างน่าเวทนาทันใด พร้อมกับเสียงฉีกขาดที่ทำให้เกิดความรู้สึกชาขึ้นมา ก็ได้ดังขึ้นมาอย่างฉับพลัน หลังจากนั้น เสียงร้องที่วุ่นวายและเสียงปืนก็ดังผสมปนเปออกมาจากเครื่องวิทยุสื่อสารนั้นทันที เพียงแต่ว่าไม่นาน เสียงปืนเหล่านี้ก็หยุดชะงักลง เสียงร้องตะโกนก็กลายเป็นเสียงร้องโหยหวนอย่างน่าเวทนา สุดท้ายก็เหลือเพียงแค่เสียงของบางสิ่งบางอย่างกำลังฉีกเนื้อหนังกระดูกและเสียงกลืนกินดังออกมา เห็นได้ชัดว่า หวางเฟิงและกองกำลังที่เขาเป็นผู้นำได้ล้มตายไปทั้งกองทัพ ภายในระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่ไม่กี่สิบวินาทีแล้ว ต้องรู้ว่าหวางเฟิง เป็นผู้มีพลังเหนือมนุษย์คนหนึ่ง ส่วนกองกำลังที่เขาเป็นผู้นำนั้น ก็เป็นทหารเก่าที่ผ่านศึกสงครามนองเลือดของเรือนจำมาก่อนด้วย ศักยภาพของแต่ละคนย่อมไม่ธรรมดาแต่อย่างใด แต่สุดท้ายก็ล้มตายไปทั้งกองทัพโดยที่ไม่สามารถรอดออกมาได้ พวกเขาเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดอะไรกันแน่ แต่ในตอนที่ฮวางซางกำลังเกิดความหวาดกลัว เมื่อต้องพบเจอกับภาพที่เกิดขึ้นนั้น เสียงฮือเบาๆเหมือนกับในตอนแรกก็ได้ดังออกมาจากวิทยุสื่อสารนั้นอีกครั้ง
แม่งเอ้ย ต้องเป็น Witch อย่างแน่นอน
เนื่องจากเรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่องคลื่นความถี่สาธารณะ ดังนั้นไปหลี่หมิงอยู่ก็ได้ยินเรื่องราวเหล่านี้มาก่อน หลังจากนั้น เสียงที่ทั้งเคร่งเครียดและทั้งหงุดหงิดใจก็ดังออกมาจากเครื่องวิทยุสื่อสารนั้น
ทุกคนโปรดฟัง ขอให้รีบกลับมายังที่เดิมโดยด่วน ถ้าระหว่างทางเกิดพบเจอกับอะไรแปลกๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กผู้หญิงผอมแห้งอะไรนั่น ไม่ว่าจะยังไงอย่าเข้าใกล้โดยเด็ดขาด จำไว้ อย่าเข้าใกล้โดยเด็ดขาด รีบอพยพออกมาจากที่นั่นโดยด่วน ครับ รับทราบ เอ็งเอ้ยนั่นมันสัตว์ประหลาดอะไรกันวะเนี่ย
มีบทเรียนของหวางเฟิงให้เห็นก่อนหน้านั้นแล้ว บวกกับได้รับคำเตือนจากไปหลี่หมิงอยู่ด้วย ผู้รอดชีวิตที่เหลือต่างก็พากันทยอยกลับมา และ ผู้รอดชีวิตที่เหลือต่างก็ทยอยพากันกลับมาล่าถอยโดยเร็ว
ไปลี่ Witch คือตัวอะไร
และในเวลาเดียวกัน หวางซางก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆจากนั้นก็ถามขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด
พี่ใหญ่ ยังจำหลงซานคนนั้นได้ไหม
ไม่นาน เสียงที่เคร่งเครียดของไปหลี่หมิงอยู่ก็ดังออกมาจากเครื่องวิทยุสื่อสารนั้นอีกครั้ง
Witch ก็เหมือนกับสัตว์ประหลาดที่อยู่ในเส้นทางรอดภายในเกม เพียงแต่ว่ามันแตกต่างกัน นิสัยของ Witch นั้นพิเศษมาก สัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งเช่นนี้จะไม่โจมตีมนุษย์ พวกเขาจะฆ่าคนก็ต่อเมื่อมีมนุษย์ไปรบกวน อีกอย่างศักยภาพของพวกเขานั้นน่ากลัวมากทีเดียว ในเกมนะ ฝีมือของพวกเขามีจุดประสงค์เพียงเพื่อการฆ่าโดยเฉพาะ
หลังจากนั้น เสียงของไปหลี่หมิงอยู่ก็แปรเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดขึ้นอีกครั้ง
ดังนั้นถ้าตามข้อสรุปในเกมแล้วก็ ศักยภาพความแข็งแกร่งของ Witch ยังมีมากกว่านี้อีก
ยังมีสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวยิ่งกว่าอีกเหรอเนี่ย เมื่อได้ยินคำพูดของไปหลี่หมิงอยู่ในตาของฮวางซางก็แปรเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดขึ้นมาในทันที
ใช่ แต่โชคดีที่ Witch ไม่ได้โจมตีมนุษย์ก่อน ดังนั้นเพียงแค่ทุกคนระวังและหลบหลีกก็พอแล้ว เมื่อสักครู่หวางเฟิงเข้าไปรบกวน Witch ก่อน ถึงได้ถูก Witch ฆ่าตายทั้งหมด
เห็นได้ชัดว่าไปหลี่หมิงอยู่มีความเข้าใจต่อเกมที่ต้องเอาชีวิตรอดเหล่านี้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียว ดังนั้นวินาทีต่อจากนั้น เขาจึงได้พูดออกมาทางช่องทางการสื่อสารอีกครั้งว่า
คนกลุ่มย่อยที่กำลังเคลื่อนไหวโปรดฟัง จำไว้ว่าต้องปิดเสียงเครื่องมือวิทยุสื่อสารเหล่านี้ซะ พยายามอย่าใช้แสงจ้าในการสำรวจทาง Witch จะได้รับการกระตุ้นจากเสียง การเดินและแสง รับทราบ ครับผม
หลังจากที่เสียงของไปหลี่หมิงอยู่ดังขึ้น เสียงภายในเครื่องมือสื่อสารก็ดังขึ้นมาไม่น้อยอย่างเห็นได้ชัด เพียงแต่ไม่กี่ก้าว เสียงฮือแปลกประหลาดกลับดังออกมาจากเครื่องมือสื่อสารอีกครั้ง
แม่งเอ้ยถูกพบเขาจนได้ เป็นเด็กผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาวและกางเกงใน อยู่ด้านหลังของพวกเรา แต่ตอนนี้พวกเราอยู่ห่างจากเขาค่อนข้างไกล ไม่ได้ส่งเสียงแต่อย่างใด ไฟฉายทุกอย่างปิดหมด น่าจะไม่กระตุ้นเขานะ
หลังจากนั้น เสียงของซุนจิ้นเจี๋ยผู้มีพลังเหนือมนุษย์กลุ่มที่สองอีกคนหนึ่งก็ได้ดังออกมาจากเครื่องมือสื่อสาร
ตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมการอพยพ เดี๋ยวทำการรบ
แต่ยังไม่ทันจะสิ้นเสียงของซุนจิ้นเจี๋ย เสียงร้องแหลมกลับดังขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากนั้นเสียงปืนและเสียงระเบิดก็เริ่มดังออกมาจากเครื่องมือสื่อสารอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงปืนและเสียงร้องแหลม ใบหน้าของฮวางซางก็แปรเปลี่ยนไป ไหนว่าการรักษาความเงียบไว้จะไม่มีทางโดนโจมตีได้ล่ะ หรือว่าเหมือนกัน สิ่งที่เรียกว่า Witch ตัวนี้ก็เกิดการกลายพันธุ์ท่ามกลางวันสิ้นโลกเฮงซวยนี้ด้วย อย่างนั้นก็ยุ่งยากแล้ว